เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel TNT Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาในครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะโอเคนะวันนี้ผมจะมารีวิว add-on นะครับผมนะเป็นน้ำยาบินได้นั่นเองนะครับผมนะเราสามารถบินได้โดยน้ำยานี้เลยนะครับผมนะฮะก็ นะเดี๋ยวสลับลิงก์โหลดผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะถ้าเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะยานะครับผมนะก็ นะฮะเราสามารถนำพวกสัตว์อะไรต่างๆนะทำให้มันบินได้ด้วยนะครับผมนะ น่า <laughs> ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะซึ่งมันจะเป็นคุณสมบัติเหมือนกับไอ้เจ้า shulker นะครับผมนะเวลามันยิงเราเลยประมาณนั้นนะครับผมแต่อันนี้มันทำเป็นน้ำยานะครับผมนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวเลยมากเลยในชาวผมนะดูมันคือไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> มึงดูตัวนั้นที่โคตรสูงเลยในชาวผมนะก็ทำบินได้ทุกตัวนะที่เป็นสิ่งมีชีวิตในชาวผมนะไอ้เชี่ยตกมาแล้ว <laughs> ตายห่าในชาวผมนะอันนี้มันติดในชาวผมนะเจ้า โอเคนั่นแหละ เหมือนรู้สึกมันอยู่ในอวกาศด้วยพวก <laughs> นะโอเคนะดูมันขึ้นสูงถึงไหนนะฮะผมจะทำการเฮ้ยรู้สึกว่าเวลาปาล์มจะได้ EXP ด้วยนะ โอเคโคตรเทพเลยว่ะนะผมรู้สึกว่ามันจะมาแทนแบบขวด EXP หรือเปล่านะฮะ <laughs> ไม่ใช่มันบินโคตรสูงเลยนะก็สำหรับคลิปนี้เอ้ยเดี๋ยวนะขอปรับเป็นโหมด Survival ดูนะว่าตัวเราจะบินหรือเปล่านะไม่แน่ตัวเราอาจเป็นบินทำไง นะเราต้องทำให้ดูแบบถี่ถ้วนเลยนะครับผมนะ ปรับก่อนดิ โอเคนะก็ปรับเรียบร้อยนะครับผมนะลองปาใส่ตัวเองดู เอ้ยทำไมตัวเองไม่ติดนะกูว่าแล้วตัวเองไม่ติดนะฮะก็ไอ้เหี้ยไม่ตัวกูไม่ติดเลยไม่เหี้ย นะไอ้เหี้ยมันไม่ติดได้ไงวะนะครับผมนะก็ถ้าเป็นสัตว์อะไรต่างอื่นๆนะก็สามารถทำให้บินได้ก็แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะกำลังใจผมนะคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย